สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ mgep นะครับ เข้ามาติดจอ Android ตรงรุ่นนะครับ พร้อมกล้องรอบคัน สามหกศูนย์ ครับ สเปคแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ การทำงานของจอนะครับ อ่า เข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะตัดให้เป็นกล้องถอยกับกล้องรอบคันแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า หรือเราจะกดดูเองก็ได้ครับ บรรยากาศรอบรถครับ แบบนี้ครับ สวยๆเลย ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ซ้ายขวา หมุนดูได้เลยครับ อันนี้เป็นภาพ สาม ดี นะครับ หรือจะดูเป็น สอง ดี ครับ ด้านกล้องด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นท้ายรถนะครับ ตัวนี้เนาะ แรมแปด นะครับ control อะไรใช้ได้นะครับ สเปคท็อปแล้วก็รวดเร็วทุกแอปอยู่แล้วครับ จะใช้แอปไหนก็รวดเร็วอยู่แล้วครับ
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวขวา
ระบบเสียง ดี เอส พี ใส่ซิมได้ครับ อ่า ตัวแอร์ก็จะโชว์ที่หน้าจอนะครับ เปิดประตูก็จะโชว์ขึ้นหน้าจอนะครับ สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ